และตอนนี้ฉันก็อยู่ที่ งาน แต่ง ของใครกันเนี่ย <laughs> งานแต่งของใครก็ไม่รู้ล่ะนะ แต่ว่าฉันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้มาเพื่อทำอะไรซะนอกจาก นี่เลย นี่คือเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ ใช่แล้วเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ก็คือ มาเพื่อกินโต๊ะจีนยังไงล่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะวันวาเลนไทน์อะไรล่ะเนี่ย เออ รู้หรือเปล่า วันวาเลนไทน์มันก็วันธรรมดาวันหนึ่งนั่นแหละ <laughs> แต่ไหนก็มีงานแต่งแล้วเนี่ย ก็อ่ะขอมาร่วม <laughs> ร่วมโต๊ะซะหน่อย งานแต่งใครไม่รู้แต่เดินเข้ามาแล้ว <laughs> เอ๊ะไหนดูซิไปดูรอบๆงานหน่อยซิว่า เออ ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำอะไรกันเนี่ยมางานแต่ง ของใครสรุป <laughs> บ่าวสาวอยู่ไหน เออ แหม แต่งวันดีซะด้วยนะ แต่งวันวาเลนไทน์ โอ้ นี่มันหัวใจดวงยักษ์ อะไรเนี่ย หัวใจนี้มีอะไรอย่างนั้นเหรอพวกนาย ทำไมถึงเดินมามุงกันแบบนี้ <laughs> หัวจุ่ม หัวก็ได้จุ่มเข้าไปแล้ว นี่ก็มีคนมาเยอะแยะนะ โอ้โห ตัวสูงกันจังเลยอะ พวกเธอตัวสูงกันจัง โอ้ยติดติดติดเสาติดเสา อืม ตรงนั้นมีของให้กินอีกเยอะเลยอะ เยี่ยมไปเลย นี่ดูสิ โอ้โห หยิบได้นะ ฉันฉันหยิบได้ เอ๊นี่ ขอชิมซะหน่อยได้ไหมอะ โอ้โห มีอะไรอีกเนี่ย มีทั้งเค้ก เออ แล้วก็มีทั้งอาหารที่เป็นอาหารธรรมดาแบบแฮมเบอร์เกอร์ก็มีนะเนี่ย สุดยอดไปเลย อิ่มหนำ <laughs> ในวันแต่งงาน ที่เป็นวาเลนไทน์อีกต่างหาก เฮ้ย นี่นี่นี่จุดพลุจุดพลุบ่าวสาวอยู่ไหนไม่รู้แต่ยินดีด้วยนะจ๊ะ โอ้ แต่นี่สภาพเหมือนแบบเขาจัดงานเสร็จแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เหมือน after party เหมือนกัน เอ้ยนั่นมีคนเล่นเปียโนด้วย แล้วนี่อันนี้บ้านใครอ่ะ บ้านบ่าวสาวหรือเปล่า <laughs> เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย เออเข้าไม่ได้หรอโถ่เอ้ย อุ๊ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะดูดวงให้เอง เฮ้ย นี่ เจ้าลามะ ลามะดูดวงเหรอ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ สวัสดี ฉัน ฉันชื่อว่าไลลามะนะ ฉันเป็น นักเรียนดูดวงอันดับหนึ่งของอาจารย์ปูลิปิ ถ้าเธอสนใจจะสอบถามเกี่ยวกับดวงด้านไหนเนี่ย ก็ถามฉันมาได้เลย โอ้ มีช้อยให้เลือกเยอะเลยนะ มีทั้ง วิธีหาคู่ ดวงความรัก ไอเทมนำโชค สีนำโชค โอ้ Star Fortune ก็มี อื้อหือ เอาเป็นอะไรดีล่ะเนี่ย เอ่อ เอาเป็น อันนี้แล้วกันนะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็โสดแหละ ไหนขอดูหน่อยสิ อืมอืมไหนดูดวงเซ อ่า ฉันจะเปิดไพ่ก่อนนะ โอ้ ไพ่ที่ฉันเปิดขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนว่า ในอีกสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ย เธออาจจะมีความรักเกิดขึ้นมาก็ได้นะ นี่ ถ้าเธอไม่ ถ้าเธอสนใจเรื่องของความรักเนี่ย ทำไมเธอถึงไม่ไปดูดวงความรักด้านอื่นๆด้วยล่ะ โอ้ ได้เลย นี่ เอาล่ะ เธอ ตั้งสมาธิให้ดีนะ แล้วก็ลองเลือกการ์ดขึ้นมาดูสักหนึ่งใบ อืม เอาอันไหนดีล่ะเนี่ย อันนี้แล้วกันอะ นี่คือ The Fool Card แต่ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วย ดูเหมือนว่าเธอจะเจอใครสักคนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ เป็นคนที่จะต้องตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเลยล่ะ แล้วเธอเนี่ยจะต้องเดินหน้าทำงาน เพื่อสร้างความมั่นคงด้วย แล้วก็น่าจะมีการสนทนาที่ลึกซึ้งด้วยนะเธอ แล้วก็จะมีสิ่งที่ เป็นความแตกต่างแต่ว่าก็อยู่ร่วมกันได้ดี และนี่ก็คือความรักของเธอในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะ โอ้ สุดยอดไปเลย เป็นไง เป็นประโยชน์พอไหม ฉันว่าฉันดูดวงได้ดีมากเลยนะ อืม ฉันว่าก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แหม พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาจากที่ฉันไม่สนใจเรื่องนี้ก็เริ่มสนใจขึ้นมาบ้างแล้วแหละ อ่ะอ่ะใช่ใช่ มันดีมากเลยแหละนะ เยี่ยมไปเลย ฉันดีใจที่เธอชอบมันนะ แล้วถ้าเธอมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเนี่ย ก็อย่าลืมมาเล่าให้ฉันฟังด้วยล่ะ แค่นี้แหละนะสำหรับการดูดวง โอ้ เธออยากจะดูอะไรอีกไหมล่ะ อืม ฉันว่าแค่นี้ก็ ขอบคุณมากแล้วสำหรับการดูดวงครั้งนี้ ขอบคุณมากเลยไม่เป็นไรฉันไม่ดูแล้วแหละ โอ้เธออาจจะยุ่งสินะ ยังไงก็แวะมาใหม่ได้อีกนะ โอ้ดีจังเลยมีดูดวงด้วยอ่ะน่าสนใจมากเลยนะเนี่ย เอาละเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ชิงช้า อุ้ย สำหรับคนมีคู่นั่งหรือเปล่าแต่ว่าฉันไม่ต้องมีคู่ก็ได้นะฉันก็นั่งได้เหมือนกัน <laughs> ดูสิ คนไม่มีคู่ก็ต้องดูแลตัวเองนะ โอ้โหที่นี่คนเยอะดีจริงๆเลย เขาอาจจะมาเอ่อมั่วกินโต๊ะจีนงานแต่งเหมือนฉันก็ได้ <laughs> ไหนๆแล้วก็ขอถ่ายรูปซะหน่อยสิเป็นที่ระลึกอุตส่าห์มา นี่ หยิบกล้องขึ้นมา หยิบกล้องขึ้นมาเลยเดี๋ยวนะโพสท่าอะไรดีล่ะเนี่ย นี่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  mini heart เลย mini heart เย่ เอ้ยพวกเธออย่าอย่าอย่าบังอย่าอย่าบัง เย่ เยี่ยมเลยวู้ น่ารักสุดๆไปเลย ปิ้ง วู้ฮู้ เอาละเดี๋ยวคงต้องได้เวลากลับบ้านแล้วนะอุ้ยหูคนโอ้ตัวสูงโอ้ยโอ้ยเดินเดินชนกล้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินชนกล้องโอ้ยโอ้ย โอ้ยสงสัยฉันจะตัวเตี้ยไปหน่อยนะพวกคนตัวสูงเลยมองไม่เห็นโถ่เอ้ย กลับบ้านดีกว่า เย่เย่เย่ Happy Valentine's Day นะทุกคน